เดี๋ยวก็พอแล้วพอ่มืองตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรนะคะเป็นส่วนผสมนะคะจากธรรมชาตินะคะเม,ะะมท็อกนะคะตัวนี้แตกต่างคือเขาจะเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำและไม่ไละลายนะคุณจะเห็นว่าเขาจับไขมันขึ้นไปอยู่ข้างบนเลยนะคะเห็ <driven> ไไนไหมว่าไขามันลอยขึ้นไปเลยนี่ยังไม่ได้คนนะคะแค่เข<บ>าลงไปไขมันลอยดีดขึ้นไปข้างบนเลยนะคะกับเมท็อกนะคะดีท็อก5ระบบนะคะตับไตลำไส้หลอดเลือดต้านอนุมูลอิสระยังไม่ได้คนเลยนะคะตอนนี้นะคะนี่คือดีท็อก5ระบบนะคะนี่อะ เดี๋ยวเราจะเห็นว่าเขาเป็นไฟเบอร์ชนิดละลายน้ําและไม่ละลายน้ําได้ซึ่งแตกต่างจากทั่วไปตามท้องตลาดค่ะดีท็อกไปตามท้องตลาดนะคะนอกจากจะใส่สารยาขับถ่ายแล้วนะคะ เขาไม่ยอมที่จะจ่ายในเรื่องของตัวไฟเบอร์นะคะที่มีชนิดละลายน้าและไม่ละลายน้าไฟเบอร์พูดได้ทั่วไปค่ะแต่ประสิทธิภาพของเรามันเห็นคาตาแบบนี้เลยค่ะจะช่วยเข้าไปนะดูแลในเรื่องหลอดเลือดตับไตลําไส้หลอดเลือดอนุมูลอิสระของเรานะคะดีท็อกห่าระบบนะคะนี่ี๋ยเขาเนี้ยคนนะคะว่าเป็นการช่วยเขาเพราะตัวนี้เนื่องจากเป็นไฟเบอร์นะคะจะแตกต่างจากตัวของโรลิต้านะคะหลักการทํางานแตกต่างกันค่ะเขาจะเข้าไปอืดพองนะคะอยู่ในลําไส้ผนังหลอดเลือดของเราที่มีไขมันค่ะแล้วเขาจะเข้าไป แล้วก็เอาออกนะทางอุจจาระแล้วก็ปัสสาวะนะคะเราจะเห็นเลยว่าตอนนี้นะคะเขาจะจับตัวนะคะ <c oughs> เห็นไหมว่าเป็นก้อนๆเลยนะคะเห็นไหมนี่คือนะคะตัวไฟเบอร์ชนิดละลายน้ําและไม่ละลายน้ํานะคะเมื่อเข้าไปอยู่ในลำไส้เราเนี่ยเขาจะไปจับพวกอาหารพวกนี้ให้เป็นกุ้งๆก,ก้อนๆน,นะคะเข้าไปแล้วก็เอาออกมาทางอึทางฉี่นะเราจะเห็นเลยว่าไขมันทั้งหมดตอนนี้นะคะเขาเนี่ยเขาดูดลงมาด้วยนะคะ <c oughs> ที่แก้วเห็นไหมเอ่ยเห็นไหมเขาจะจับตัวเห็นไหมคะเห็นไหมเอ่ย ใครเห็นพิมพ์เห็นให้ครูหน่อยนะคะตัวนี้นะคะแตกต่างจากทั่วไปตามท้องตลาดคือสามารถดักจับนะคะไขมันและขับออกทางฉี่ทางอึได้นะคะไขมันที่ลอยตัวไขมันดีเขาไม่ดักจับนะคะเขาดักจับแต่ไขมันเลวนะคะดังนั้นเนี่ยก่อนกินเมท็อกนะคะไปตรวจวัดเลยนะคะลำไส้ตับไตหลอดเลือดนะคะว่ามีไขมันเท่าไหร่คอเลสเตรอรอลเท่าไหร่นะคะตัวนี้เห็นไหมคะว่าเขาจะเข้าไปจับไขมันอย่างชัดเจนเลยนะคะเป็นกลุ่มเป็นก้อนนี่คือประสิทธิภาพการทํางานของนะคะ ดีท็อก5ระบบของเราแล้วก็แตกต่างจากทั่วไปตามท้องตลาดค่ะสังเกตจ,กจากอืดจากฉี่ได้เลยนี่ใส่สารพิษเข้าไปอีกนะคะสังเกตจากฉี่จาก,กอืดได้เลยนะคะว่าเมื่อเรานะคะกินเมท็อกเข้าไปแค่ครั้งแรกฉี่ออกมาฉี่ฉุนอืดเหม็นมาคนฉี่ออกมาเป็นยาเลยนะคะนี่คือประสิทธิภาพของเมท็อกนะคะจริงๆนี่ยังไม่ครบโดสของเขาโดสหนึ่งคือสองหนึ่งเนี่ยเขาจะจับกันเป็นก้อนแบบนี้เลยนะคะเขาจะจับพวกสิ่งนะคะที่ ไม่ร่างกายไม่ไม่ชอบไม่ใช้เอาออกไปนะคะแล้วก็เมื่อร่างกายเราสะอาดโอกาสการเป็นมาเร็งเนี้ยยากดังนั้นเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะคือเมท็อกของเราั่นเองอ่าขอบคุณพี่เพอคะอ่ะอ่ะนะคะดีท็อกซ์5ระบบตับไตลำไส้หลอดเลือดแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระค่ะสุดยอดจริงๆนะคะใครที่ได้ดูโชคดีมากเลยคลิปนี้นะคะเพราะว่าคุณจะได้รู้นะคะว่าประสิทธิภาพเป็นอย่างไรเห็นไหมเนี่ยเขาทำงานแตกต่างกันเห็นไหม อันนี้รักษาภายในอันนี้คือจัดตัวใช่ไหมเขาจะเป็นก้อนๆเห็นไหมคะอ่าน,นี่คือการทํางานที่แตกต่างกันมันคนละหน้าที่กันโรลิต้าเข้าไปดูแลรักษาส่วนเมท็อกเข้าไปคลีนไปเคลียร์คะ่ะไปดูดซับเหมือนเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะคะใน สุขภาพข้างในของเรานะคะเรียกว่าขับออกทั้งฉีท่ทางอืตัวนี้คือตัวเหมือนเครื่องดูดฝุ่นข้างในนะคะดีมากๆเลยใครสนใจรับโปรโมชั่นนะคะพิมพ์นดิดหนึ่งหนึ่งคอร์สนะคะหนึ่งปีนะคะสามารถดีท็อกซ์ครั้งเดียวก็ได้ค่ะหนึ่งคอร์สคือสิบสองกล่องนะคะหนึ่งคอร์สคือสิบสองกล่องะะถ้าคุณไปนะคะรักษาไปดีท็อกซ์นะคะที่ต่างประเทศเนะะี่ยคุณต้องมีเงินนะคะถ้าไปเกาหลีเนี่ยประมาณแสนกว่าบาทนะคะกับการดีท็อกซ์แค่ตับนะคะแต่ตัวนี้ของเราช่วยนะตับไตลำไส้หลอดเลือดแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระสามารถส่องอได้เลย ะะกล้าท้าเลยนะคะกับเมท็อกนะคะลูกค้าเรานะที่ทานไปนะ,ะบางคนจะต้อง mm. เขาเรียกว่าฟอกไตแล้วนะคะฟอกไตฟอกตับนะคะฟอกไตเออฟอกไตนะคะเล็บดําแล้วหน้าดําแล้วนะคะทานเมท็อกไปนะ,คะ mm. แค่เดือนเดียวเท่านั้นเองไม่ต้องฟอกไตอีกเลยนะคะ mm. ต้องบอกว่าเดี๋ยวหาว่าคุยไปลองกินดีกว่าเราพิสูจน์ด้วยวิทยาศาสตร์